โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการผูก metamask กับ BSC Smart Chain นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเราต้องโหลด metamask ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่มี แต่ใครมีแล้วก็เข้าระบบได้เลยนะครับ ซึ่งเวลาเราเข้ามามันจะอยู่ตรงหน้านี้นะครับ สังเกตข้างบนนี้จะเป็น Ethereum Main Network นะครับผม ซึ่งถ้าเราจะเป็น Binance Smart Chain เนี่ย มันไม่สามารถเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ มันจะต้องตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนกันไปเลยนะครับ โอเค ให้เรากดตรงสามขีดนี้นะครับผม แล้วก็ตรง Setting รูปฟันเฟืองนี้นะครับ ให้เราหาคำว่า Network นะครับผม แล้วก็ Add New Network นะครับ หลังจากนั้นค่าตรงนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับผม ซึ่งทาง Binance Smart Chain เนี่ยเขาก็มีเว็บไซต์ให้ข้อมูลนะครับ เราก็เข้า Google ได้เลย แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ ที่ผมพิมพ์เนาะ แล้วก็เจอเลือกตัวแรกนี้ได้เลย ซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลในแต่ละช่องให้นะครับ ตรงนี้นะครับ Network Name นะครับ ใส่ตามนั้นเลยนะครับ เราสามารถ Copy ไปใส่ได้เลย ซึ่งผมจะ Copy ไปแค่ Smart Chain นะครับ วาง จริงๆจะใส่ Binance เต็มก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยตรง Name นี้สามารถใส่อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นชื่อของ Binance แล้วก็ อาร์ พี ซี ยู อาร์ แอล นี่นะครับผม จะอยู่ตรงช่องนี้นะครับผมโอเค ก๊อปเสร็จระวางได้เลย Chain ไอ ดี นะครับผม จริงๆ Chain ไอ ดี ตัวนี้ใส่แค่ ห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ Sideboard ให้ Copy ได้เลย หรือใครจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย แต่เพื่อความชัวร์ผมจะ Copy ไปใส่เลยนะครับผมโอเค หลังจากเราใส่ครบทุกช่องนะครับ เราก็กด Add ได้เลย ซึ่งแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ จะกลายเป็น บี เอ็น บี ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม เราก็กด Add Token บี เอ็น บี ได้เลย เพียงแค่นี้นะครับ การ add Binance Smart Chain นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ meta mask